แนปหรือว่าแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนนี้เดินหน้าตามหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนหลักๆมีสามมิตินะคะคุณผู้ชมหนึ่งคือกำหนดหน้าที่ของรัฐในการคุ้มครองประชาชนหรือว่า protect ประชาชนสองคือกำหนดความคาดหวังต่อภาคธุรกิจให้ประกอบธุรกิจด้วยการเคารพสิทธิมนุษยชนนะคะและสามคือการกำหนดหน้าที่ของภาครัฐและภาคธุรกิจในการไปเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนจากการประกอบธุรกิจต่างๆค่ะคุณผู้ชมในหลักการเต็มไปด้วยความหวังค่ะคุณผู้ชมแต่ในทางปฏิบัติยังมีเรื่องที่ต้องอุดช่องโหว่นะคะบ่ายนี้ออนไลน์พูดคุยกับแขกรับเชิญเจาะลึกถึงเรื่องนี้อีกสองท่านค่ะคุณโจ้แววรินบัวเงินจากกลุ่มรักบ้านแหงจังหวัดลำปางนะคะพี่โจ้อยู่ในเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่และร่วมประชุมในการระดมความเห็นต่อแผน แนปหนึ่งและอนาคต แนปสองด้วยอีกหนึ่งท่านค่ะดรเสรีนนทสูตรท่านเป็นกรรมการในคณะกรรมการสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมวันนี้อาจารย์จะคุยถึงภาพใหญ่บทบาทของแนปนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอเริ่มที่ พี่โจก่อนเพราะว่าเป็นคนที่เคลื่อนไหวเรื่องเหมืองและการทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองเนี่ยค่ะก็หลายจุด ถูกระบุว่าละเมิดสิทธิชุมชนแนปฉบับหนึ่งที่เกิดขึ้นพี่โจมองอย่างไรแล้วมองความหวังต่อแนปฉบับสองยังไงบ้างคะ
ฉบับหนึ่งที่เราร่างขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอเอาขึ้นไปจริงๆแล้วก็ถูกตัดไปเยอะมาก แล้วก็ เหมือนแบบแผนเนี้ยก็ยังใช้ไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะได้หลายๆอย่างในพันธข้อตกลงมาหลายข้อ แต่ว่า ก็ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะขณะนี้นะคะ แล้วก็เราก็ยังมีความคาดหวังว่าแนปก็ยังจะเป็น เครื่องมือหนึ่งอะค่ะที่จะสามารถ พูดคุยไปถึงรัฐบาลได้ คือธุรกิจเหมืองเนี่ยเป็นธุรกิจที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนมากที่สุดค่ะ เราก็คิดว่าแนปเป็นช่องทางหนึ่ง คือบางทีเราคุยผ่านรัฐบาลตรงๆเลยไม่ได้ เพราะว่ามันผ่านข้อกฎหมายหลายอย่าง หรือชาวบ้านก็ ไปไม่ถึง แต่ว่าพอเราพูดคุยผ่านคนกลางผ่านกลไกอื่น ผ่านกลไกแนป มันรู้สึกว่ามันก็มีผลบังคับใช้ที่จะที่หลายๆอย่างที่เขาจะเข้ามาแก้ไข อย่างเช่นปัญหาการเยียวยา การเยียวยา หลังจากเกิดการทำเหมืองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาแนปมาบังคับให้เขาสามารถทำได้ แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดไงคะ
ในความหมายคือแนปที่ผ่านมาเป็นหลักการที่ดีพยายามสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมและเป็นสะพานเชื่อมต่อที่อาจจะทำให้ภาคประชาชน รู้สึก คุยได้มากขึ้นแต่ว่าเรื่องกระบวนการเยียวยายังไปไม่ถึงอันนี้เป็นข้อท้าทายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยต้องเยียวยาเยอะด้วยในกระบวนการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเหมืองเนี่ยนะคะอยากจะฟังทางดรเสรีบ้างค่ะ ดรเสรีค่ะฟังเอาเฉพาะธุรกิจเหมืองแฟงว่ามันมีความท้าทายเยอะเลยค่ะไอ้ความท้าทายตรงนี้เนี่ยทำไมมันถึงไปไม่ถึงตามความคาดหวังของภาคประชาชนและในมุมของดรเสรีเองที่ผ่านมามันมันมีอะไรที่ประสบความสำเร็จในแง่ของแนปฉบับหนึ่งบ้างค่ะ
เอาเอาเรื่องความสำเร็จก่อนนะครับผมคิดว่าตัวเอ่อ แนป เองเนี่ยมันเป็นทั้งแพลตฟอร์มและเป็นทั้ง process คือมันเป็นที่ที่ให้ทุกคนเนี่ยมามามาอยู่ในที่เดียวกันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในแง่ของการให้ภาคประชาสังคมภาครัฐบาลภาคส่วนราชการภาคนักวิชาการมาพบกันเพื่อกำหนดประเด็นร่วมกันว่ามีประเด็นอะไรเป็นประเด็นเร่งด่วนสำหรับประเทศเราในกรณีของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะมันเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ดีมากในกรณีของ แนป ทีนี้ความท้าทายที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเอ่อมันเป็นผลของการที่เราต้องมาประเมินร่วมกันว่ามันยังมีจุดที่จะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องหรือเปล่านะฮะสามเสาที่เราคุยกันทั้งมาตลอดเนี่ยนะครับซึ่งได้รับการสะท้อนมาในวันนี้กรณีเรื่องเหมืองแร่เนี่ยกรณีของการคุ้มครองนะครับเคารพแล้วก็เยียวยาแน่นอนว่าเสาที่อ่อนแอที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของเยียวยานะฮะมันก็เป็นช่องทางเป็นโอกาสที่เราจะต้องพัฒนาร่วมกันแต่ผมคิดว่าตัวหนึ่งในเสาของเยียวยาเลยที่ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดตั้งกองทุน
ค่ะ อืม
หรือเรื่องของการกำหนดหน้าที่ให้แน่นอนหน่วยงานที่อนุมัติให้มีการลงทุนกรณีอย่างเหมืองแร่เนี่ยอาจจะต้องรับไปพิจารณาว่าเราจะมีการจัดตั้งกองทุนหรือไม่หรือมีการกำหนดเงื่อนไขไหมที่จะต้องให้เขามีวางการวางเงินประกันอย่างนี้เป็นต้นเพื่อเพื่อให้ทำให้มั่นใจว่าแม้เขาจะล้มละลายไปก็ตามเนี่ยรัฐบาลหรือผู้เสียหายเนี่ยจะสามารถเข้าถึงการเยียวยาที่มีประสิทธิผลนะครับอันนี้อันนี้ผมเรียนเบื้องต้นไว้ก่อนอยากจะเรียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงด้วยก็คือว่า สองสาม ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่ามีบางประเด็นที่ควรจะเป็นการกำหนดตัวชี้วัดเพิ่มเติมคือ แนปเนี่ยมันเป็น process เป็นเป็นกระบวนการที่ต้องมาร่วมกันกำหนดตัวชี้วัดว่าเราคาดหวังอะไรต่อไปและเราจะช่วยระดมทรัพยากรทำให้มันเกิดขึ้นจริงอย่างไรส่วนตัวผมเองเนี่ยในเสาเรื่องของการเอ่อเอ่อเรื่องของเยียวยาเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องบทบาทของภาครัฐเนี่ยก็จะอยากอยากจะให้เห็นเรื่องของการปกป้องนักคุ้มครองสิทธิ์นะครับอย่างเช่นการใช้กฎหมายอาญาเป็นเครื่องมือในการฟ้องหมิ่นประมาทอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเรากำจัดที่ต้นตอหรือว่าจัดการปัญหาที่ต้นตอได้เช่นการทำให้โทษหมิ่นประมาทไม่เป็นโทษทางอาญาต่อไปเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการใช้ กฎหมายปิดปากเนี่ยมันบรรเทาเบาบางไปได้อีกเยอะครับ
ค่ะค่ะโหพูดถึงกฎหมายปิดปากหรือว่าบ้านเราอาจจะคุ้นหูก็คือ สแลป เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาเข้าจริงก็คือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างกรณีเครือข่ายพี่โจ้เรื่องเหมืองอ่ะก็โดนกรณีสแลปอย่างต่อเนื่องนะคะพี่โจ้เอานิดนึงเมื่อกี้ติ่งเอาไว้ว่าโอเคมันเป็นความหวังมีข้อจำกัดในเครือข่ายเหมืองแร่คุยกันไหมคะว่าเราจะทลายข้อจำกัดของแนปในฉบับหนึ่งเพื่อเติมในฉบับสองเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ เราคุยกันถึงทุนจดทะเบียนเนาะการเข้าถึงการเข้าถึงแร่ที่มันง่ายมากค่ะณปัจจุบันนี้คือใครอยากรวยก็มาทำเหมืองเลยค่ะ ทีนี้เราคุยกันในเหมืองแร่ว่ามันน้อยไปไหมอ่ะโครงการที่บ้านนะคะ สองหมื่นสี่พัน ล้านที่จะทำอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขุดเหมืองถ่านหินที่อำเภองาวจังหวัดลำปางทุนจดทะเบียนของบริษัทอยู่ที่สามล้านบาทดิฉันเคยพูดว่าดิฉันก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรวมเพื่อนมาจดทะเบียนแล้วก็ทำเหมืองแข่งกับคุณ ก็คือแบบมันน้อยมากพอทุนจดทะเบียนเท่านี้แล้วหลักการ การอ่าที่จะเข้ามาเป็น detail ของเยียวยาค่ะเขาวางหลักประกันการเยียวยาอยู่ที่สองแสนบาทนะคะเหมืองแร่ต่อหนึ่งแปลงคือน้อยมากน้อยจนสองแสนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเราจะเห็นว่าคิตตี้เนี่ยห้าร้อยล้านนะคะแล้วห้าร้อยล้านนั้นอ่ะอ่าต้องใช้เงินจาก
อืม ค่ะ
จากรัฐนะคะเอาไปเยียวยาไม่ได้ไม่ได้เงินจากเหมืองด้วยค่ะ
ค่ะ ห้าร้อยล้านบวกบวกด้วยนะ
ใช่ห้าร้อยล้านบวกบวกแล้วทีนี้เรามาคิดดูว่าแปลงหนึ่งสองแสนบาทคือจะซอยเป็นกี่แปลงก็คือไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าเลยที่จะที่จะทำเราคาดหวังว่าแผนแนบเนี่ยจะลง detail ให้มากขึ้นที่จะมี มีการคุยกันเอาเอาเอามาคุยกันแล้วก็มันจะ คุ้มครองเคารพเยียวยาเรายังไงอะค่ะว่าว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมเราว่ามันท้าทายครั้งแรกที่เราคุยกันไปก็ได้มาค่ะ
อืม
ได้มาที่บอกเมื่อกี้ค่ะเมื่อก่อนไม่เคยมีแผนเยียวยานะคะไม่ไม่เคยมีแผนเยียวยาใน ใน อี ไอ เอ ในกฎหมายแร่เลยเพิ่งจะมีมาแค่ปีสองปีนี้พร้อมกับอ่ากฎหมายแร่ฉบับใหม่สองห้าหกศูนย์นะคะที่ที่ผ่านมานี้แล้วก็มีหลักการนี้เข้ามาแต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์มันเหมือนแบบอยากทำแบบไม่เต็มใจอะค่ะแบบทำให้มันผ่านๆให้มันครบกระบวนไปมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่ามันจะจริงจังมากน้อยสุดท้ายแล้วเขาก็วางเงินไว้แค่นั้นแล้วก็เราก็หายไปเหมือนเดิมถ้าสมมุติจะทำเหมืองเนี่ยคุณต้องมีเงินมากพอที่จะเยียวยานะทำเหมือง
อืม
อืม
สองหมื่นสี่พันล้านเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องมีเงินพันล้านแล้ว
อืม
ค่ะค่ะ
มีเงินพันล้านในการเข้าถึงเพราะว่ามันจะไม่กลายเป็นว่าคุณมาชุบตัวแล้วก็ชุบความรวยจากเหมืองไปคือการันตีได้ไหมว่าคุณจะ
อืม
สามารถคือมันไม่สามารถฟื้นฟู อ่า ทรัพยากรให้ได้ค่ะทรัพยากรเหมืองนี่คุณจะมาบอกว่าฟื้นฟูทรัพยากรเหมืองเป็นไปไม่ได้ค่ะมันใช้เวลาเป็นพันพันปี
ค่ะ
มันขุดไปแล้วคือมันหายไปเลยมันแค่เยียวยาแค่ตัวส่วนหน้าส่วนเปลือกเท่านั้นเอง
น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเอาเข้าจริงเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมกับการทำเหมืองเนี่ยยังไม่ได้เห็นตัวเลขจริงๆว่ามีการประเมินว่าถ้ามันเสียไปแล้วมันจะสูญเสียเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ถูกคำนวณด้วย ดร.เสรีคะ ถ้าเท่าแฟงฟังจากพี่โจ้เมื่อสักครู่ แล้วฟังจากสิ่งที่ดร.พูดก็คือรัฐเนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญด้วยเช่นเดียวกันในการเข้ามามีบทบาท เพราะอย่าลืมว่าแนบเป็นแผนปฏิบัติการไม่ได้มีผลทางกฎหมายถูกต้องไหมคะ ดร.คะ
คือคือผมเรียนว่ามันเป็นช่องทางที่สามารถทำให้หน่วยงานที่ก็มีความรับผิดชอบตามกฎหมายโดยตรงในกรณีที่กระทรวงอุตสาหกรรมและกรมอุตสาหกรรมเหมืองแร่พื้นฐานเนี่ยนะครับเขาจำเป็นจะต้องตระหนักแล้วผ่านกลไกแนบเนี่ยมันทำให้ช่องทางเนี่ยข้อมูลไปสู่เขาได้ง่ายขึ้นคือเขาอาจจะฟังโดยตรงแต่แนบเนี่ยมันทำให้มีการบูรณาการหลายเรื่องเข้ามาโดยเฉพาะอย่างที่คุยกันคือความเพียงพอของการเยียวยา
ค่ะ
บทบาทของธุรกิจในการที่จะเคารพและตัวเขาเองในการที่จะต้องคุ้มครองต่อไปทีนี้เรื่องของการกำหนดเป้าหมายต่อไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางในการที่จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
คือ บทบาทช่องทางของ แนป เนี่ยมันทำให้ทุกส่วนราชการมาแชร์กัน
ค่ะ
แล้วมันก็มีประสบการณ์ของส่วนราชการอื่นมันไม่ใช่เรื่องเหมืองแร่อย่างเดียวนะฮะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุมัติสิทธิประโยชน์ในการลงทุนด้วยมันมีของเรื่องของกลไกภาษีด้วยมันมีกลไกการจัดตั้งบริษัทด้วยมันมีเงื่อนไขของการกำหนดความเพียงพอของเงินที่จะวางกรณีต้องเยียวยาและไม่ใช่เยียวยาต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบทางตรงนะฮะผู้ได้รับผลกระทบทางอ้อมเช่นเราทุกคนมีสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่เสียหายไปเนี่ยเขาจะต้องมีการชดใช้เพื่อให้มันสามารถจะเยียวยาให้สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นนะซึ่งแน่นอนเราเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันยังมีการมาพยุงทำให้มันกลับสู่สภาพใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุดซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าพึ่งช่องทางโดยปกติก็คือเราร้องเรียนไปยังหน่วยงานเจ้าของเรื่องเนี่ยมันคงจะเคลื่อนช้ากว่าที่เป็น
อืม
แนป เพราะ แนป เนี่ยมันทำให้เราเทียบเคียงกันได้มันทำให้ภาคเอกชนหรือผู้ประชาสังคมเนี่ยมาเรียกร้องได้โดยตรงผ่าน แนป นะฮะแล้วเสียงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าอันนี้เป็นโปรเซสที่เป็นประโยชน์แล้วก็ในฐานะที่ให้คำปรึกษาเรื่องกระบวนการทำ แนป อยู่แต่ผมคิดว่าความเห็นอย่างของคุณโจ้เนี่ยเป็นประโยชน์มากนะฮะในการที่เราจะมาดูว่าตัวชี้วัดแบบนี้ถ้าหน่วยงานเขาอาจจะบอกว่าไม่พร้อมวันนี้เราก็ต้องถามเขาแล้วล่ะว่าแล้วจะพร้อมวันไหนถ้าเราเห็นร่วมกันว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่ดีเพราะว่า
ค่ะ
ลูกหลานของเราจำเป็นจะต้องได้มีส่วนร่วมที่จะ enjoy นะครับที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่ตลอดเวลาถ้ามันเสียไปเนี่ยเราคงต้องเรียกร้องความรับผิดชอบของคนที่มันทำให้เกิดเหตุเสียหายนี้ขึ้นมาร่วมกันครับ
ค่ะค่ะ เหลือเวลาให้ทั้งสองท่านคนละหนึ่งนาทีกับชุดคำถามสุดท้ายเริ่มที่ดรเสรีก่อน คือถ้าทำแนปได้เอาเข้าจริง ถ้าเรามองในภาคธุรกิจเขาจะได้อะไร และถ้าทำได้จริงๆ สังคมไทยจะได้อะไรบ้างจากแนป
คือคือเรียนอย่างนี้ครับ แนป เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ หน้าที่ของธุรกิจในการเคารพสิทธิมนุษยชนมันมีอยู่แล้ว แนป เป็นเครื่องช่วยเอาเครื่องมือต่างๆมาบอกภาคธุรกิจแล้วมาบอกภาครัฐในการกำกับธุรกิจให้ดีขึ้น แนป เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ make sure ว่าส่วนราชการต่างๆเข้าใจเรื่องนี้ในระดับเดียวกันจากเดิมที่อาจจะไม่เข้าใจเลยหรือไม่รู้เรื่องเลยหรือเข้าใจกันคนละอย่าง
อืม
แนป มันเป็นมันเป็นเครื่องมือทางนโยบายที่ทำให้ทุกส่วนเนี่ยมีเครื่องมือเดียวกันในการนำไปใช้กำกับธุรกิจและทำให้ธุรกิจได้ตระหนักว่าหน้าที่ของตัวเองนั้นจะสามารถทำอย่างไรที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมได้ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายให้พี่โจค่ะ
เราเชื่อว่าแนปเนี่ยแผนแนปเนี่ยมันสามารถที่จะไป กระทุ้งรัฐบาลได้สามารถคุยกับรัฐบาลได้ค่ะจริงๆเมื่อกี้พูดมาถึงเรื่อง สแลป ตัวเองก็โดนฟ้อง สแลป นะคะจนต้องไปคุยกันที่เจนีวา
โอ้โห
ตอนที่แนปครั้งแรกเราก็คุยกันเรื่องฟ้อง สแลป นะคะแล้วก็ กรมคุ้มครองสิทธิ์เองก็รับหลักการมาที่จะให้เงินประกันตัวค่ะสำหรับนักปกป้องสิทธิ์ใช่ไหมคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ามันใช้ได้จริงนะแล้วเราก็คาดเราคาดหวังว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยถ้าว่าด้วยว่าด้วยหลักการของแนปแล้วจะสามารถคุ้มครองเคารพแล้วก็เยียวยาได้อย่างมีประสิทธิผลคือมันก็ต้องค่อยๆทำไปอะค่ะรัฐบาลเองก็รับมาใหม่รับมาโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราประชาชนเราไม่ลุกขึ้นมากระทุ้งให้รัฐบาลทำรัฐบาลก็ไม่ทำค่ะ ซึ่งเราเองเราก็คิดว่าประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องร่วมกัน
ค่ะ
ร่วมกันผลักดันร่วมกันขึ้นไปเพื่อที่จะให้แผนแนปเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้จริงๆ
ค่ะ เต็มไปด้วยความหวังนะคะ วันนี้ขอบคุณทางดรเสรี แล้วก็พี่โจ้แววรินที่พูดคุยกับเราในรายการนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะชัดเจนค่ะอย่างที่แฟงบอกว่าเป็นความหวังที่จะทำให้ธุรกิจที่เกิดขึ้นเป็นธุรกิจที่เคารพสิทธิมนุษยชน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งรวมไปถึงสิทธิชุมชนที่เกิดขึ้นในหลายจุดด้วยนะคะ คุณผู้ชม ดังนั้นเหลือเวลาอีกสักประมาณครึ่งเดือนกันยายนเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปมีความคิดเห็น เข้าไปอยู่ในกระบวนการมีส่วนร่วมก่อนที่จะมีการคลอด แนป สอง บังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ